กำลังจะมีคดีสำคัญก็คือ <laughs> ทั้งของคุณยิ่งลักษณ์เองก็ดีของคุณสมศักดิ์คุณนิคมก็ดีที่จ่อที่จะถูกถอดถอนทุกวันนี้สสเพื่อไทยเขาเป็นห่วงไหมฮะนั่งคุยกันไหม
ไม่ค่อยได้คุยนะครับก็โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าพูดถึงมันไม่มีการชุมนุมกัน
ไม่ได้คุย อืม อืม
เพราะนั้นถามว่า คดีต่างๆเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงตัวเองนี่แหละพวกผมก็จะโดนด้วย
อืมถูกต้องฮะ
ก็ผมอยู่ในกลุ่มแก้รัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ครับ300 กว่าคือชุดหลัง
ก็ ชุดหลังฮะ 200ก็ประมาณ276 ก็มาเป็นละล็อต
ชุดหลัง ครับ มาเป็นแล้วล็อตล็อตนี้3คนก่อนแล้วก็จะมีอีก30กว่าคนสว
เป็นละล็อต 3คนกัน 38 ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องแล้วก็เป็นล็อตหลัง เป็นห่วงไหมฮะถามตรงนี้ก่อน
ก็ผมไม่ซีเรียสอะไร
อืม
ถามว่าเป็นห่วงไหมหน้าที่คนทำงานเมืองไม่ได้ซีเรียสหรอก
อืม
ก็ว่ากันไปตามกติกามัน
ครับ
มีอะไรก็ว่ากันไป
อืมตามกติกาแล้วยอมรับไหมฮะผมต้องถามตรงนี้ก่อน
ก็ ถ้าตัดสินมาอย่างไรมีตรงไหนว่าที่ไม่ยอมรับถ้ามันยุติธรรมเท่านั้นเองคือบางครั้งมันจะบอกว่ายอมรับทุกเรื่องโดยการกระทำที่ไม่ถูกต้องก็ไม่มีใครยอมรับได้
อ่า อืม อืม
แต่ว่ากรณีเนี่ย เล่าเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้ามาตรา7
อ่า ก่อนจะเข้ามาจะถามตรงนี้ก่อน
ผมต้องขอ ชอบใจท่านพลเอกสายหยุด
ครับ
ที่บอกว่าวัฒนธรรมนั่นแหละ
อืม
ที่คนจะต้องเดินไปด้วยกันได้
อ๋อ
วันนี้เราเอากฎหมายเข้ามาเล่นกันซะจนบางครั้งเราลืมวัฒนธรรมความเป็นไทยไป
อืม
อันนี้ผมท่านผู้เป็นอาวุโสในท่านใช้ได้แต่อย่าลืมว่าบางทีกฎหมายเนี่ยมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
วันนี้การร่างรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยมันเหมือนที่พวกเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สวมาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม สรรหาฮะของใหม่ก็คือสรรหาหมดของเดิม
แต่เป็น ไม่หมายว่าตอนที่ผมมีปัญหาเดิมเนี่ยสรรหา
อ่า ถูกต้องกับเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
อ่า
77จังหวัดละคนสรรหา
ถูกต้องอย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่ง
อืม อืม
เราก็เห็นว่าไปคุยกันในกรรมาธิการต่างๆบอกเอาถ้าอย่างนั้นสรรหา ทั้งหายกเลิกแล้วแก้ไขให้เลือกตั้งซะ
อืม
ก็นั่นแหละ ที่มาคืออย่างนั้นแหละ
อืม
ก็คือก็เป็นเรื่องว่าเราไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมา
อืมอ๋อของอดีตอ่า
ของอดีต
อ่า
แต่ว่าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเท่าที่ติดตามดูนะครับกรณีมาตรา7ที่ท่านพลเอกสายหยุดพูดเนี่ย
อืม ครับ อ่า อืม
ผมก็แถมประเด็นนิดหนึ่งว่าผมตามรายการ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญของกรรมาธิการ
อืม
หลายท่านนะหลายกลุ่ม มันเหมือนเอาเงื่อนไขมาเป็นหลักการ
อืมคือยังไง
ก็คือเช่น มันเกิดเหตุนี้เหมือนว่านายกคนนอกเผื่อนี้
อ๋อ
หรือกรณีมาตรา 7
เผื่อให้ คือให้เผื่อให้มันทุกเรื่องที่ให้มันมีทางออก
ถูกต้องใช่แต่
แต่กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่ทางออก
มันไม่ใช่ทางออกมันเป็นเงื่อนไขแต่คุณเอาเงื่อนไขนั้นมาร่างเป็นหลักการรัฐธรรมนูญ
อ๋อ อืมอืม
ซึ่งผมว่ามันผิดหลักแล้วหลักของกฎหมายอย่างที่ท่านสายหยุดพูดต่อให้คุณเขียนกฎหมายดีขนาดไหนก็แล้วแต่
อืม อืม
ถ้าองค์กรต่างๆหรือถ้าวิธีปฏิบัติไม่ถู
ครับ อืม
กต้องทำนองของธรรม
อืม
มันก็มีคอนฟลิกต์กันอยู่ตลอด
ยอมรับไหมฮะผมถามงี้บุคคลซึ่งมองว่าเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยแหละนะฮะ ท่านเห็นปัญหาในอดีตไหมครับว่าเป็นเพราะส่วนหนึ่งคนไม่ยอมรับกฎหมายด้วย มีส่วนไหมครับ
ก็ถูกก็เห็นอยู่ชัดๆไม่ต้องมาถามผม
อืมอืม อืม
ผมถามว่าประชาชน
อืม
ที่มีปัญหาก็เขาไม่ยอมรับกฎหมาย
อืม
ก็
ครับ
เห็นอยู่ชัดๆก็สรุปอย่างที่พูดกันเมื่อกี้ว่ากฎหมายไม่ใช่เป็นกฎหมายที่จะแก้ปัญหาแล้วก็เขามีหลัก
อืม
necessity
ครับ
no law
อืม
คือว่าไม่มีกฎหมายก็อยู่ได้
ไม่มีกฎหมาย
อืม
นะแล้วผมก็อยากจะเรียนถ้าผมไปเป็นเมืองนอกมาเห็นบางประเทศเนี่ยอยู่ในเกาะเขาบอกว่าขออยู่อย่างเดิมไม่ต้องมีกฎหมายเขาอยู่กันได้สบาย
อืม อืม ครับ
นี่ที่พูดนี่ก็แสดงว่าไอ้หลักนี้หลัก
เออ
necessity no law เนี่ยใช้ได้
อืม อืม
คือไม่ต้องมีกฎหมายหรือว่าถ้าทำอย่างคือที่เขาทำเนี่ยเขาหมายความว่าอย่างที่ผมผู้รู้นะพวกนิติศาสตร์เขาบอกว่าเขาทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่สงบก็แล้วกัน
บ้านเราใช้ได้เหรอท่าน อืม ครับ อืมอืม
จะทำยังไงก็ได้
ครับ
ไอ้ตรงนี้ที่เธอบอกว่าทำอย่างไรก็ได้นี่คุณก็บอกว่า
อ่า
ให้หลักฐานธรรมนูญ หรือว่าอะไรใดๆกันเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ต้องมากันให้เจนเนี่ยทำยังไงก็ได้เนี่ยทำให้ชัดเจน
อืม
ไม่ใช่ทำอย่างไรก็ได้นี่ทางฝ่ายที่นักกฎหมายก็ว่ากฎหมายนี่จะทำได้แต่ผมเนี่ยที่เป็นที่ถามเป็นกลางเนี่ย
อ๋อ แต่ท่านบอกว่ากฎหมายมันไม่ใช่ทางออกทางเดียว อ่า
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รู้มากหรอก
อืม
ผมดูประวัติศาสตร์ที่ทำมานี่ไม่ได้ใช้กฎหมายแก้
ครับ อืม
ใช้ทางวัฒนธรรม
อืม
ใช้ จารีตประเพณีใช้ความเป็นไทยแก้
ครับ อืม
ก็เห็นกันอยู่ชัดๆ 18 ครั้งแล้วที่ผมวิตกที่เราต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็เพราะว่าถ้าท่านยังจะทำอยู่อย่างนี้คือคิดจะใช้กฎหมายแก้ปัญหาบ้านเมืองเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราคิดว่ามันคงจะไม่ได้มันก็จะอย่างเก่าเชื่อผมก็ไม่อยากไปอย่างเชื่อแล้วเดี๋ยวจะมาเหมาว่าคือถ้าทำอย่างนี้มันก็ทำอย่างนี้มาถ้าทำอย่างนี้ถ้าทำอย่าง
อืม อืมอืมอืม อืม อืมคือจะบอกว่าออกกฎหมายมายังไงก็คุมไม่อยู่
เอา logic ถ้าทำอย่างเดิม ถ้าทำอย่างเดิมมันก็เป็นอย่างเดิม
อ่า อย่างเดิม
ก็ทำมา18 ครั้งแล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วครั้ง19 นี่ก็จะทำอย่างเดิมแล้วผลมันจะเป็นยังไงตรรกะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า
ครับ อ่า
logic
อืมทำไมมันจะวนกลับมา
อย่างเดิมมันก็เป็นอย่างเดิมบางทีก็มันก็เป็นคำตอบอยู่นี่ logic ม
เออ เออั
นเห็นชัดๆนี่ถ้าทำอย่างเดิมมันก็เป็นอย่างเดิมอ่ะ
ถ้า อ้าวถ้าอย่างนั้นบางทีบางคนบอกเอ้าอย่างนี้จะทำยังไงคือแต่บ้านเมืองมันต้องมีกฎหมายใช่ไหมฮะอาจจะพูดกันตรงๆมันต้องมี
ถูกต้อง
คนที่ไม่เคารพเป็นเพราะอะไรฮะถ้าถามตรงๆคือไม่เคารพเพราะบางคนบอกกฎหมายมันเหมือนกับว่าสองมาตรฐานอะไรอย่างที่บางคนเขาชอบพูดกัน
เท่า ไม่ละฮะ
ไม่
การไม่เคารพกฎหมายหรือการไม่เคารพกติกาของบ้านเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกฝั่ง
อืม
ถามว่ามันเกิดเพราะอะไร
อืม
มันเกิดเพราะผู้ใช้กฎหมาย
อืม
เพราะว่าไม่ย้อนคิดถึงกลับความเป็นจริงไม่ย้อนกลับไปสู่สะท้อนความเป็นจริงของสังคม
อืม ครับ
สังคมมันเดินหน้าไปแต่บางครั้งผู้ใช้กฎหมายยังนิ่งอยู่กับที่
อืม อืม
แล้วการตีความกฎหมายเนี่ย
อืม
ผมพูดแล้วช้ำใจทุกที
อืมทำไมฮะ
คือนึกจะตียังไงก็ตีโดยไม่ดูเจตนารมณ์ของกฎหมาย
อืม
เช่น มาตรา 68 เดิม
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญทุกครั้ง ผู้ใดพบเห็นการกระทำ
เรื่องการล้มล้างการปกครอง
เนี่ยที่ผมโดน จะเป็นผู้ล้มล้างการปกครองอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ให้ ส่งอัยการสูงสุดแล้วฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ตอนหลังๆปรากฏว่าเปล่าเลย
อืม
ทุกคนมุ่งไปเส้นทางไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง
โดยตรงหมดเราก็คัดค้านว่าไม่ได้ต้องให้อัยการสูงสุดไป
อืม อ๋อ
ดำเนินการตรวจสอบแล้วมีตามขั้นตอน
ตามขั้นตอน กำลังจะบอกปัญหาที่มันเกิดก็คือคนตีความกฎหมาย
ว่า มันก็เกิดถูกต้องมันคนตีความกฎหมายใช่
คนบังคับใช้กับคนตีความ
คือคนตีความเอาความรู้สึกเข้าไปตีความโดยไม่ดูเจตนารมณ์ของกฎหมายที่แท้จริง
อืม อืมอืม
มันเลยสร้างปัญหาพอมันสร้างปัญหาปั๊บ
อืม
บังเอิญการเมืองมันถึงเสี่ยง
ครับ เออ
มันถึงยุคที่ว่า มันต่างคนต่างแบ่งกัน
เออเออ
พอต่างคนต่างแบ่งความรู้สึกของผู้คน
ครับ
มันไหลเทกันไปกันมา
อืม คือแสดงว่าวิกฤตที่มันเกิดขึ้นคือ ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือคนมองว่าการคนที่บังคับใช้กฎหมาย
มีส่
มีส่วน
วนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
ปัญหาสังคมมันหลากหลายมันเยอะ
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้ตรงการตีความกฎหมายนี่เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างวิกฤต
อืม ถ้าอย่างนั้นแหมเดี๋ยวเข้าประเด็นก่อนเลยนะฮะเรื่องมาตรา7ที่กำลังพูดถึงนะฮะทั้งสองท่านประเด็นก็คือว่าคราวนี้ถ้าดูรายละเอียดของมาตรา7ที่เพิ่มเติมอ่านให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะฮะเพราะดูเหมือนกับว่าทั้งหมดถ้ามันเกิดวิกฤตจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ ที่เพิ่มเติมเข้ามาลองดูนะฮะมีการระบุอย่างนี้นะฮะว่าจะเพิ่มเติมวรรค2เข้ามาในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกระทำหรือวินิจฉัยกรณีใดก็ตามตามวรรคหนึ่งสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลฎีกาศาลปกครองสูงสุดหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญจะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของตนก็ได้เอาแค่ตรงนี้ก็พอสรุปก็คือว่า ถ้าฟังเจตนาของคนที่เขาเขียนอย่างเมื่อวานนี้คุณคำนูนสิทธิสมาน ท่านก็ออกมาบอกว่าจะได้ไม่ต้องมีคนไปตีความเช่นกรณีไปแอบอ้างเบื้องสูงหรือถ้าไม่รู้สังคมเข้าใจคือจะมาขอนายกพระราชทานอีกมันจะได้ไม่ต้องมีแบบนั้นไม่ต้องไปกระทบกระเทือนเบื้องพยุคลบาทแล้วให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยส่วนจะบังคับใช้ยังไงก็ต้องอยู่ที่ศาลแต่ทุกคนต้องเคารพ
สรุปก็คือว่าจะใช้กฎหมายแก้ปัญหาพูดกันอย่างนี้ก็แล้วกันเอาให้มันง่ายใช้ก็มันต้องมันพูดหลักใหญ่ก็หลักแนวความคิดเนี่ยอย่างแนวความคิดว่าจะใช้กฎหมายแก้ปัญหาแล้วก็ในความคิดของคณะรัฐบุคคลเนี่ยคิดว่า
ใช้ศาล ถ้าฟังนี้คือศาล ครับ มันไม่แก้
จากประเด็นแก้ไม่ได้ต้องใช้
มันก็วน
วัฒนธรรมจารีตประเพณีความเป็นไทย
ครับ
แล้วก็บทเรียนของเราของจริงต้องใช้บทเรียนของเรามัวจะไปฟังที่อื่นบทเรียนของเรา18 ครั้ง เห็นกันเนี่ยชีวิตของพวกคุณเนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้วเรามาอยู่200
ครับ
ปี1,000 ปีอยู่กันมาได้ด้วยความสงบเรียบร้อยมีใครมาช่วยที่ไหนเราอยู่กันแบบไทยๆเขาแก้ยังไงเขาแก้ยังไงไปฟังดูเนี่ยไปแก้ยังไง
จะ ทำยังไงอันนี้ จารีตประเพณียังไง ท่านจะเสนอแนะไงฮะจารีตประเพณี
เดี๋ยวเบรกซะก่อนนะเดี๋ยวที่จะ
เอาเบรกก่อนแล้วจะเล่าอ้าว
ก็เอาของที่เราทำมาแล้วเนี่ยก็เราทำมาแล้วยังไงก็คุณก็เห็นเนี่ย
ได้เดี๋ยวจะให้ท่านกลับมาเล่า
คืออย่าปฏิเสธของจริง เราจะเอาของจริงเอาของจริงที่เราทำมาแล้วเนี่ยมาทำให้มันถูก
อืม อืม
เข้าใจหรือเปล่าเราเป็นหนี้บุญคุณคนที่ทำอยู่มาเนี่ยตลอดมากับชีวิตของคนไทยเนี่ยอยู่กันมาเนี่ยมีที่ไหนคนไทยฆ่ากันตาย
อืมอืม
ก็อยู่กันได้เพราะเรายอมรับของจริงไอ้ตอนนี้เราไม่รับของจริงเราจะใช้กฎหมายมันนึกจะฆ่ากันเนี่ยเอาถ้าพูดกันอย่างนี้ก็ได้เอาพูดได้ชัด
อ่ะได้ฮะ ได้เดี๋ยวจะให้ท่านมาเสนอแนะนะฮะว่าจะยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้เข้าสู่เนื้อหาหลักๆเลยว่าอย่างพลเอกสายหยุดถ้าจะใช้คำว่าที่อยู่กันมาแบบสังคมไทยวัฒนธรรมไทยจะเป็นยังไงแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ต้องถามท่านนะฮะเพราะในวันที่เกิดวิกฤตท่านเองก็ถูกสังคมมองหรือวิพากษ์เหมือนกันว่าพลเอกสายหยุดพยายามจะเสนอบุคคลเข้ามาแก้ไขสถานการณ์จะไปรบกวนเบื้องสูงหรือไม่เดี๋ยวจะให้ท่านมาตอบวัฒนธรรมของท่านแบบไทยๆ
ก็จะอยู่
จะใช้ทางออกหรือไม่รวมทั้งนักการเมืองที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
โอเค
ศาลรัฐธรรมนูญถ้าไปจบที่ศาลจริงๆเขารับอีกไหมเดี๋ยวกลับมาครับ
ใครจะรับ
นี่ทิ้งท้ายเอาไว้ที่ท่านพลเอกสายหยุดนี่แหละนะครับท่านบอกว่าต้องใช้วัฒนธรรมสิ่งที่เราเคยเป็นมาเอาของจริงเข้ามาแก้ถ้าใช้กฎหมายเหมือนเดิมมันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมมันไม่ใช่ทางออก
โอเค
จะได้ถามท่านสักทีเลยนะฮะว่าเอาของจริงมาแก้เวลาเกิดวิกฤต
โอเค โอเค
อะไรคือของจริงของท่านครับ
ได้ โอเคโอเค ของจริงนี่ก็คือประวัติที่เป็นมาแล้วเราจะเรียกว่าบทเรียนอันมีค่าก็ได้ เหตุการณ์ที่เราขัดแย้งกันอย่างนี้มันมีมา18 ครั้ง10 กว่าครั้งแล้ว
ครับ
ตั้งแต่หลังสงคราม
อืม
ขัดแย้งในทางสังคม
อืม
คนไทยเชื้อชาติจีนคนไทยอ้างว่าไทยแท้ไทยไม่แท้อะไรแล้วฆ่ากันที่เยาวราช
อืม
ถามว่าแก้ด้วยอะไร
ด้วยอะไรฮะ ผมอาจจะเกิดไม่ทัน
เดิม
ท่าน
คุณเกิดไม่ทันหรอกเดิมใช้กฎหมาย เอาตำรวจไปยุ่งกันไปใหญ่เอาทหารเถินไปจะยุ่งกันใหญ่
อืม
แก้โดยไม่รู้ความคิดของใคร ไปอัญเชิญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว รัชกาลที่8ตอนนั้น
ครับ
รัชกาลที่9ยังเป็นพระอนุชาอยู่
ครับ
2 องค์
อืม
อยู่ในแบงค์ใบ20นี่
อ่า
ไม่ใช่พวกคุณไม่เห็นผมใส่กระเป๋ามาเรื่อยแต่จะหาทันหรือเปล่าไม่รู้เป็นแบงค์ใบ20อันเก่านะมีสององค์อยู่ในนี้
อ่า อ๋อ อ่า อ่า อันนี้ของใหม่ฮะท่าน
อยู่ในนี้ นี่ของใหม่ไม่มี
อ่า อ่า
ของเก่ามี
ท่านก็จะสื่อว่าอะไร
เดี๋ยว
เชิญตรงนี้ก่อนเลยฮะ
ก็เชิญ ก็อัญเชิญท่านไปสองพระองค์แล้วก็ประธานใหญ่คือคุณ
อ่า
พ่อคุณสมหมายปู่ของคุณบัณฑิต
อืม
เป็น เข้าใจว่าจะเป็นนายกสมาคมอะไรอยู่ที่สำเพ็งนั่นแหละ
อืม ครับ
มารับเสด็จอยู่ในแบงค์นี้อยู่ในแบงค์นี้เดี๋ยวผมจะหาแล้วก็เหตุการณ์ก็เงียบเรียบร้อย
อืม
ถามว่าไปทำอะไรไหม
อืม
ไม่ได้ทำอะไร
อืม
ท่านก็เสด็จไปคนนี้ก็มารับรองทุกคนมารับรองมากราบไหว้เคารพท่าน
อืม
แล้วเหตุการณ์ก็สงบถามว่า
อืม
กฎหมายไหมอะไรแก้
อืม
ถามดิอะไรแก้ปัญหา
อืม
ถามคุณน่ะ
อืม
อะไรแก้ปัญหาน่ะ
พระองค์ท่าน
พระบารมีนั่นน่ะภาษาไทยเราเรียกว่าพระบารมี
อืม
พระบารมีคืออะไร จึงจะให้เขียนให้เข้าใจทำความเข้าใจพระบารมีก็ด้วยบารมีก็แก้สงบ
อืม ครับ
โดยไม่ต้อง ไม่ได้ทำเลยนั่นแหละคือพระบารมีเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เราก็หลายครั้งตลอดมา
ครับ
ก็อาศัยบารมีเราจึงใช้หลักในตอนที่พฤษภา
อืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยก็บอกขอพึ่งพระบารมี
อ๋อ สมัยพฤษภาธมิฬ35
ผมว่า ไม่ใช่รวมทั้งนั้นตลอดมานั่นแหละ
ใช่ไหม ตลอดมาด้วย
นั่นแหละพระบารมีแต่ว่าพระทีนี้เนื่องจากว่าพระบารมีเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไม่มีคำจำกัดความเราก็ไม่มีแนวทางปฏิบัติมันจึงยุ่งเหยิงกันนิดหน่อยบางอาจก็หาคนว่าเกินไปไอ้นี่ขาดไปอะไร
อ๋อ อ่า ครับ
องค์พระประมุข ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ไหม
อืม
มีไหมองค์พระประมุขมีไหม
มีฮะ มีฮะ
มีหน้าที่ไหม
อืม
หน้าที่อะไร ฮะ
ครับ
ตำแหน่งมีใช่ไหมตำแหน่งมีเนี่ยตำแหน่งก็มีหน้าที่ที่หน้าที่ศูนย์รวมจิตใจในรัฐธรรมนูญไปอ่านคุณไปอ่านต้องเอาอันนี้มาอ่าน
อืม อืม อืม
หน้าที่ท่านคืออะไร แล้วพระองค์ท่านรู้ความรับผิดชอบของท่านไหม
อืม
ท่านรู้ความรับผิดชอบ คือศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
อืม
เข้าใจไหมแล้วในรัฐธรรมนูญหรือในขนบธรรมเนียมประเพณีในวิธีปฏิบัติ ประมุขจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
อ่า
เพื่อเขาจะเห็นว่าเพราะการเมืองมันต้องมีการสู้กัน
อ่า
มีการต่อสู้กันใช่ไหมถ้าต่อสู้กันแล้วใครจะเป็นหลักของบ้านเมืองก็ประมุขไหม ประมุขเป็นหลักของบ้านเมืองจะเรียกประธานาธิบดีหรือจะเรียกว่าองค์พระประมุขมันก็เหมือนกันเขาเทิดทูนอันนี้ไว้แล้วบ้านเมืองอื่นเขา
อืม
มีไหม
อืม
ที่ว่าเขาจะยุ่งเหยิงกัน
อืม
ไอ้พรรคการเมืองญี่ปุ่นเอาดูญี่ปุ่นเนี่ยมีรู้จักพรรคเอาทีนี้
อืมอืม เดี๋ยวตรงนี้ก่อนฮะท่าน คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ให้จบ
พอเป็นองค์ประมุขทีนี้เราต้องยึดถือว่าองค์พระประมุขเนี่ยยังเป็นหลักอยู่
ครับ อืม
ไอ้บ้านเมืองของเรานี่พอรัฐบาลล่มแล้วบอกว่าเมืองไทยล่มแล้วโอ้ไม่มีอะไรแล้ว มันจะมีอะไรว่าพระมหากษัตริย์ยังอยู่แต่ตรงนี้สิที่ผมว่าเนี่ยเราจะต้องใช้จารีตประเพณีแล้วเอาบทเรียนจากของจริงเนี่ย
อืม
มาให้ปฏิบัติเนี่ย
อืม
ท่านด็อกเตอร์ต่างๆเนี่ยเก่ง
ครับ หาวิธี
เขียนไว้ว่ายังไงเขียนว่ายังไงจะให้พระองค์ทำยังไง
อ่า อ๋อ
จะให้พระองค์ทำยังไงเข้าใจไหม
อืม
ถึงจะให้บ้านเมืองสงบหรือ
มันไม่เป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาทอย่างที่บางคนเขาก็วิพากษ์ท่านนะฮะ
เดี๋ยวสินี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ่า มันก็มีคนวิพากษ์ท่านเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่ต้องวิพากษ์อะไรก็พระองค์รู้
อ่า อ่า
หน้าที่มีหน้าที่มีความรับผิดชอบจะไปอะไรแล้วท่านพระองค์ยินดีที่จะทำ
อืม อืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นถ้าให้บ้านเมือง
อ๋อ
แล้วพระองค์มีพันธกรณีอยู่ไอ้ UN มาตราอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ให้ประชาชนฆ่าฟันกันเอง
อ่า อ๋อ
แล้วคนจะมาฆ่ากันอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยแล้ว
อืม อ่า
ถ้าท่านทำอะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่อย่าไปรบกวนผู้บาทอย่าไปดึงท่านลงมาอะไรเนี่ยแล้วเคยถามท่านหรือเปล่าว่าท่านอยาก จะทำยังไงอยากจะเห็นยังไงถามหรือเปล่า
อืม อืม
ไอ้นี่ก็เป็น ในรัฐธรรมนูญ
อ่าครับ
ในหลวงเดี๋ยวสิในหลวงมีองค์ประมุขสูงสุดนี่ใช่ไหมมีอำนาจสูงสุดจะเป็นประมุขใช่ไหมแต่ว่าพระองค์ใช้อำนาจไม่ได้
อ่า อ่า อืมอืมอืม อ๋อ
อำนาจที่วิยัติผ่านทางไหน
อืม
บริหารทางไหนตุลาการผ่านทางไหนใช่ไหม
อ่า อืม
ใช่ไหม ทีนี้ ถ้าท่านไม่ใช้พระอำนาจ ที่ผมเขียนไว้เนี่ย ท่านใช้พระราชประสงค์ พระราชดำริ
อืม
พระราชปณิธาน ฮะ ได้ไหมได้ไหมเขียนที่รัฐธรรมนูญเขียนได้ไหมท่านไปเถอะแปลว่า
อืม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 อ๋อ
ผม ตัวอย่างนะ
แต่ต้องมีรัฐธรรมนูญรองรับ
ก็เขียนไว้สิเนี่ยว่าได้พระราชดำริอย่างเช่น
อืมอืมผมเข้าใจ เอาขอตรงนี้ก่อนฮะ ท่านขอตรงนี้ก่อนฮะเดี๋ยวเวลาจำกัด
ก็ต้องเขียนเดี๋ยวสิ
อ่า
คืออย่าไปพูดจากพระราชอำนาจอย่างเดียวเช่นพระราชดำริพระราชปณิธาน
เข้าใจฮะ พระประสงค์พระราชดำริ
พระราชประสงค์อะไรอย่างนี้อย่างเช่นท่านเปรยบอกมา
ไปเขียนใส่มา อ่า
ผ่านมาทางไหนก็ไม่รู้ล่ะว่าโอ้
อืม
มีท่านพระประสงค์อยากให้นายกมาบอกทิ้งว่ามันเป็นอะไร
อืม
บ้านเมืองเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงท่านพูดอย่างนี้ก็ได้
อืม
ท่านปรารภของท่านแล้วก็มีคนต้องเอาเนี่ยคำไปถึงนายก
อ่า อืม
ตัดสินใจเองว่าจะไปหรือไป
อ๋อแต่ให้มีรัฐธรรมนูญรองรับด้วยถูกไหมฮะ
จะไปขอเข้าเฝ้า ก็ต้องมีพระราชดำรัส
ตรงนี้ละทางด้านคุณสมคิด ถ้าฟังแบบนี้มันเป็นทางออกไหมฮะสำหรับมุมนักการเมืองมองมั่ง
มันอาจจะเป็นทางออกหนึ่ง
อืม
อาจจะเป็นทางออกหนึ่งแต่ว่ายังไม่เห็นรัฐธรรมนูญที่จะเขียนระบุอย่างนี้
อืม ถูกต้องฮะ
ส่วนมากก็จะเป็นคนเขียนอย่างที่ท่านว่าก็คือเขียนว่าพระประมุขทรงอยู่เหนือการเมือง
อ่า
แล้วท่านทรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าท่านในแง่ท่านสายหยุดพูดก็คงเป็นวิธีการปฏิบัติภายใน เสียมากกว่าเพราะปกติพี่น้องคนไทยก็
อืมอืม
ต้อรักเทิดทูน
ครับ
อยู่แล้วเพราะนั้นในกรณีของเราพูดเรื่องนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าท่านต้องการแก้ปัญหาบ้านเมืองให้มันยุติ
อืม
แต่ว่าความขัดแย้งต่างๆในบ้านเมืองเนี่ย
อืม
มันคงจะมีหลากหลายประเด็น
ครับ
แล้วก็ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมว่าอย่างไรเสียประเทศไทยก็แก้ได้
อ่า
แต่จะใช้เวลาเท่าไหร่ต้องช่วยกัน
ครับ
ทุกกลุ่ม
ถ้าดูจากมาตราที่เกิดขึ้นตรงนี้
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ผมโทษก่อน
อ่า
ไม่ใช่ว่าทุกกลุ่มโยนเอ้ยนักการเมืองมันเลว
อ๋อ
ไอ้กลุ่มนั้นก็โยนนักการเมืองเลวไอ้กลุ่มนี้ก็โยนข้าราชการประจำเลวไอ้กลุ่มนี้ก็นักวิชาการเลวมันพูดกันอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้น
อืม
แล้วถามว่าจะแก้ยังไง
อืม
มันก็ต้องแก้ไล่ทุกกลุ่มก็มาคุยวันนี้กรณีร่างต่างๆเนี่ยถ้าใครที่ติดตามต่างๆก็พอจะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับรัฐธรรมนูญ
อ่า อะไรจะเกิด
ผมถามว่ารัฐธรรมนูญจะสร้างวิกฤตต่อ
อืม
ถ้าเขียนแบบลักษณะว่าให้มันเป็นวิกฤต
หลายๆเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น
เท่าที่ตามข่าว
ครับ
เท่าที่ตามข่าว
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยจะเกิดวิกฤต
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องอย่างที่ท่านสายหยุดพูดเอากฎหมายมาแก้อีกก็ไม่ได้
อืม
เพราะเขียนออกมาเจตนารมณ์กรรมาธิการต่างๆก็เห็นได้ชัด
บางคนบอกก็เพราะไม่ถูกใจนักการเมืองหรือเปล่าเขาบอกเจตนาเขาดีหวังจะสกัดนักการเมืองเลวนักการเมืองโกงให้มาออกจากระบบนักการเมืองไม่พอใจแล้วอ่ะอย่างนี้อืม
ไม่ คืออันนี้ผมถึงพูดไงอะไรมันง่ายมันโยนนักการเมืองมันอยู่บนเส้นลวดมันง่ายนิดเดียว
อืม อ๋อ
มันง่ายนิดเดียวแต่ถามว่าถ้าบอกนักการเมืองโกง
อืม
ถ้าผมจะโยนบ้างอ่ะข้าราชการประจำโกงอ่ะ
อืม
เอาได้ไหมล่ะแต่นักการเมืองส่วนมากก็จะไม่ทำอย่างนี้
อืม อืม
แต่ถามว่าเอ้ากรณีสจลน่ะ 1,600 ล้าน
ลาดกระบังเจ้าคุณหาลาดกระบัง
นักวิชาการไหมล่ะ อ้าวกรณีมหาลัยนครพนม30
อ๋อ
ล้านนักวิชาการถ้าจะโยนกันไม่สิ้นสุด
มันโยนได้หมด
มันโยนได้หมดไม่ว่ากลุ่มไหน
แต่ถ้าให้มันไปจบเอาชัดๆเลยนะฮะด้วยเวลาอันจำกัดของทั้งสองท่าน
ไม่ว่ากลุ่มไหน
ถ้ามันจะไปจบที่ศาลอย่างมาตรา7เนี่ยแหละที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วขอให้ทุกคนเคารพแล้วยึดซะ
ไม่ขัดข้อง
ไม่ขัดข้อง
ผมอ่านแล้วไม่ขัดข้องเลยเรื่องนี้เพราะ
อืม
เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในกรณีเนี่ยมันโอกาสเกิดมันน้อย
อืม ถูกต้อง
กรณีมาตรา7เนี่ยเพราะผลการเลือกตั้งออกมาอย่างไรให้เคารพแล้วมันก็จบ
อ๋อขอแค่ตรงนั้น
วันนี้เนี่ยถ้าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วพวกท่านทั้งหลายบางกลุ่มบางคนไม่เคารพมันไม่จบหรอก
อืม อืม
มันก็ต่อเนื่องเพราะแต่ละคนก็
อ๋อ
มีอยู่มีมวลชนอยู่ข้างหลัง
อืม
เพราะนั้นถ้าตราบใดที่บอกว่า ไอ้นี่นะมากูไม่พอใจโทษ
อืมอ่า
ก็ไม่พอใจ
อ่า
ถ้าไม่พอใจจะทำอย่างไรใครจะควบคุมเรื่องนี้
อ่า อ๋อ
ใครจะควบคุม
อืม
ผมบอกว่าการปฏิรูปประเทศไทยที่พูดกันโครมโครมตอนเดินขบวนปฏิรูปอะไรบ้าง
อืม อืม
วันหนึ่งนึกขึ้นออกเอ้ยนักการเมืองเร็วปฏิรูปนักการเมือง
อ่า
ไอ้หนึ่งนิ้วน่ะชี้ให้เขาเลยอีก3 นิ้วชี้เข้าตัวเอง
คือกำลังจะบอกใช่ไหมครับว่าไอ้ที่เกิดถ้ามันจะใช้
มันทุกกลุ่ม
มันจะมาถึงไอ้มาตรา7ที่กำลังเถียงกันอยู่ถ้ามันเคารพกันตั้งแต่ตอนต้นทาง
ถูกต้อง มันตั้งต้นทางมันจะไม่ได้ใช้มาตรา7เลยมันจะไม่ได้ใช้มาตรา7เลย
มันจะไม่มาถึงไอ้มาตรานี้ อืม
มันจะเป็นไปตามทำนองของธรรมของมันมา
อืมอืม
อย่าลืมว่าวิกฤตใน
แต่เขาก็บอกว่าวิกฤตที่มันผ่านมาก็เป็นเพราะนักการเมืองบางทีก็ไม่เคารพกฎหมายเวลาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว อ้าวตอบยังไง
ถามว่าวินิจฉัยแล้วมันเป็นธรรมหรือไม่ในกรณีต่างๆก็บางมันไม่ได้ทุกเรื่องมันเถียงกันไม่จบ
เอาก็นี่ไงบางคนบอกก็ไม่ยอมรับอีกแล้วไงมันก็เถียงกันไม่จบอีก อ่า
แต่ถามว่าบางเรื่องเนี่ย
ครับ
บางเรื่องมันไม่เป็นธรรมเขาก็ต้องลุกขึ้นบอกว่าเฮ้ยคุณไม่เป็นธรรม
อืม
อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
ว่ามาตรานี้มันควรจะเป็นอย่างนี้คนนี้มันถึงบอกว่าเวลาจะทำเวลาโยนเนี่ยมันโยนง่าย
อ่า
มันโยนง่าย
อืม
ความผิดโยนให้คนอื่นมันง่ายแต่ความถูกต้องช่วยกันทำไม่ค่อยช่วย
อ่า อืมอืม
ไม่ค่อยช่วยนักการเมืองไทยอดทนไม่ค่อยได้นะ
อืม
พอเป็นฝ่ายค้านหน่อยก็อดทนไม่ได้
อืม
อดทนที่ถึงเวลามันก็ต้องนำเสนอพี่น้องประชาชน
อืม ชุมนุมกันหน้าศาลรัฐธรรมนูญโทษนะครับผมต้องถามต่างเหมือนกันชุมนุมกันหน้าศาลรัฐธรรมนูญกดดันศาลประกาศเบอร์ตุลาการอย่างนี้ประชาธิปไตยไหม
ก็ไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วย
อ่า อ่า
เรื่องนี้ไม่เห็นด้วยจนกระทั่งมีการต่อว่าต่อขานกันอย่างแรง
อืม อืมอืม
นะครับเพราะนั้นบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าฝ่ายการเมืองจะไปเห็นด้วยทุกเรื่องไม่ใช่
อืม แสดงว่าสุดท้ายจริงนะฮะทั้งสองท่าน เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า ท่านสายหยุด
ฟังดูแล้วก็ฟังดูแล้วว่ากฎหมายมันทำได้หรือเปล่านี่ก็ยังพูดกันนี่เอาแบงค์นี่หน่อยเอาถ่ายให้ดูหน่อย
มันก็มาแจกกันไม่ได้ ได้ฮะอ่า
นี่มีชัดเจนเลยนี่
อ่า
จับหน่อยดิ
ฮะเดี๋ยวกล้องกำลังจับอยู่จับอยู่แล้วครับ
จับ กล้องจับจับตัวนี้นี่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อ่า ล้นเกล้ารัชกาลที่8
8รัชกาลที่9พระอนุชาแล้วมีปู่คุณบัณฑิตแล้วก็พ่อคุณสมหมายนั่นที่ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็มี
สมัยคุณตระกูลนะ
ครับ
องคมนตรีเอ้ยไม่ใช่ ราชองครักษ์ยืนอยู่เห็นไหมเนี่ย
อ่า ท่านกำลังสื่ออะไรฮะ
นี่และเหตุการณ์เนี่ย
อืม
นี่เหตุการณ์เมื่อ
อืมขออนุญาตนะฮะ
มีการ ฆ่าฟันกันที่เยาวราช
อืม
ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงใหม่ๆ
อืม
เป็นงาน
อืม
บ้านเมืองก็ยังอ่อนแอรัฐบาลก็ยังอ่อนแอ
ยี่ฮะ
อืม
แล้วก็เราอยู่กันรอด ถ้าเป็นบ้านอื่นเมืองอื่นก็จะฆ่ากันตาย
อืม อืม
โกลาหลกันใหญ่ยังขณะนั้นก็ยังไม่หยุดต่อมาก็มีเอาไฟไหม้
ครับ อืม อ๋อ
อะไรมาเป็นคืนแล้วก็จอมพลสฤษดิ์มาปฏิวัตินั่นนะมันต่อมาก็เหมือนอย่างที
ครับ อืม่
ฝรั่งเศส14 จุลายนั่นนะพออำนาจที่ไปอยู่กับมือก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาเอาเจ้านายมาฆ่า
อืม ครับ อืม คือกำลังจะบอกว่า
จนนโปเลียนมาปฏิวัติ
อำนาจอยู่ในมือนักการเมืองหรือแม้แต่กฎหมายมันแก้วิกฤตชาติไม่ได้อย่างที่ผ่านมา
นั่นน่ะ ก็ฟังดูที่
ถ้าอย่างนั้นท่านด้วยความเคารพฮะ
มันได้ไหมเนี่ยไม่ต้องถามแล้วเนี่ยมันไม่ได้
ถ้าฟังอยู่มันไม่ได้
มันไม่ได้มันต้องแก้ด้วยวัฒนธรรมด้วย
โทษนะฮะ เวลาหมดจริงๆฮะท่าน
ใช่
กลุ่มรัฐบุคคลด้วยความเคารพฮะกลุ่มรัฐบุคคลจะเสนออะไรอีกไหมครับเพราะบางคนบอกก็เห็นคุณชัยอนันต์สมุทรวานิชก็ไปมีบทบาทอยู่ในนั้น
นะ นะ นี่นะ อยากเสนอนะ ถ้าจะทำให้เรื่องนี้นะยุตินะขอเสนอหนึ่งต้องมีกฎหมายบอกไว้เลยว่าคนไทยเนี่ยคือใคร
อืม
เข้าใจไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายสัญชาติก็ไม่มี
อืม อืม
บอกว่าการเมืองเนี่ยคืออะไร ก็ไม่มีกฎหมายการเมืองไม่บอกว่าการเมืองคือกิจกรรมที่
อ๋อ อืม
อะไรเนี่ยมีแบ่งเป็นสองซีกสองฝ่ายที่เรามาพูดกันเอาเองไม่มีในกฎหมายขอให้แก้
อืมอืม อืม
ข้อ3ที่ว่ารับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยทำยังไงใครทำได้บ้างใครได้หมายความว่ายังไง
อืม อ๋อเวลาเกิดวิกฤต
แล้วคำว่ารัฐประหารเนี่ย แล้วก็
อ๋อท่านเคยเสนอบอกว่าจริงๆอย่าไปเหมือนก็เรียก
มันมีคำอื่นอันนี้คำนี้มันคำกูเดต้าในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าทุบรัฐแต่ทีนี้ไม่ได้ทุบ
อืม
ยังเคารพประมุขอยู่ยังเคารพประชาชนอยู่ไล่แต่รัฐบาลออกอย่างนี้จะไปเรียกเขารัฐประหารหรือไม่ได้ยิงปืนเอาดอกไม้ไปให้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ชาวบ้านดอกไม้ไปให้
ถึงคุณสมคิดก็ยังบอกมันไม่มีทางอื่นแล้วก็ต้องยอมมันแล้วเว้ยอย่างนี้ก็ยังเห็นด้วยใช่ไหมถ้าวัน
อาจจะ อย่างนี้ไม่ควรจะเรียกว่ารัฐประหาร
ในใจ ถ้า จะเรียกอะไรควรจะเรียกมีคำอื่นอันนี้คือของฝรั่งเขาถ้ารัฐประหารแล้วมันต้องฆ่าฟันกันตาย
ขอคำอื่น บ้านเราไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ไอ้กบฏ
ที่ท่านเคยเสนอ
กบฏมาตรา3บอกว่าอธิปไตยอยู่ปวงชนชาวไทยประชาชนสามารถที่จะมาเดินขบวนได้ในที่สุดถูกเข้าหาเป็นกบฏไอ้กบฏนี่มันคืออะไรต้องพูดให้ชัดพวกเราที่ปรึกษากันเนี่ยอยู่ในหนังสือเนี่ยนี่คำแถลงการอันเนี้ยเนี่ยมีรูปอยู่ในนี้เนี่ย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า กำลังจะบอกว่าผู้ที่หวังดีกับชาติบ้านเมืองอย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขาว่ากบฏ
ก็ถูกเป็นกบฏก็เจ้าพากบฏต้องไม่ใช่ไอ้ที่มันไม่ดีก็เป็นกบฏได้แต่ว่าต้องเจตนาอย่างที่คุณสมคิดพูดตอนแรกหรือจะพูดมา
อ่า ต้องเจตนา อ่า ครับ
นิดหนึ่งว่า
อ่า
ไม่ใช่อยากไปแปลว่าใช่และคำจำกัดความคือตำรวจเนี่ยเขาก็เอาตามคำจำกัดความของศาลบอกว่าอย่างนี้เป็นกบฏ
จำกัดความซะให้ใหม่อ่า อืม อ๋อ ตีความกฎหมายอีกนั่นแหละอ่า
คือต้อง ข้อ 6อำนาจอธิปไตยที่ว่าเนี่ยมาตรา3ที่ว่าคุ้มครองเนี่ยพวกนั้นเขามาร้องนะร้องกับผมนะบอกว่าหลอกกันนะหลอกกันนะว่าอำนาจอธิปไตยอยู่ในมือพวกปวงชนและประชาชน
อ่า อืม
ด้วยการสงบแล้วอะไรก็ทำไม่ได้
อืมอืม
คือเราไม่ใช่ว่าจะไปว่าโกหกจะไปหลอกไม่อยากพูดหรอกคือมันไม่ใช่จริงมันทำไม่ได้จริงไม่ใช่ของจริงเป็นตัวหนังสือเอามาจากของฝรั่งเขา
อ่า อืม อืม อ่า
เอามาทำกับไทยเรานี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ได้อ่า อ่ะเอาละฮะ
เราเดิน
เดี๋ยวผมฝากบ้าง
ครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ขอฝากนิดหน่อยนะท่าน
อ่าเชิญฮะ
ไหนหยุดจริงๆเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าจะร่างง่ายนิดเดียว
คือ
เอาก็ทำให้มันง่ายๆไงอย่าไปคิดซับซ้อน
ใช่
อืม
ไปคิดซับซ้อนแล้วมันยาก
อืม
ฝากกรรมาธิการนะท่านเก่งๆทั้งนั้นกรรมาธิการยกร่างทั้งหลายเนี่ยบางท่านก็รู้จักผมดี
ครับ อืม
อังกฤษไม่มีลายลักษณ์อักษร
คิดง่าย
อ่า
อังกฤษ
ๆนะ
ท่านอย่าเพิ่งเก็บฮะอ่าขอสักครู่
ไม่มี
คิดง่ายๆแล้วก็สร้างความเป็นธรรม
อ่า อืม อืม
ง่ายๆอย่าซับซ้อนอะไรก็แล้วแก่ที่ไม่
สร้างความเป็นธรรม
มันมากแล้ว
เป็นธรรมท่านรู้อย่าทำ
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
ง่ายจน ถ้า
อืม
ภาษาบ้านผมก็เรียกง่ายจน
อืมง่ายจน
ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลย
เออ
ร่างรัฐธรรมนูญไม่ยาก
อืม
ยากอยู่ที่ใจจะทำอะไรแค่นั้นเอง
อืมแล้วพวกนักการเมืองจะยอมได้ไหมฮะเวลาศาลตัดสินก็ยอมรับบ้างไม่ใช่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวไม่ยอมรับ
ก็ต้องเริ่มต้นกัน
ต้องเริ่มต้นกัน
ต้องเริ่มต้นกัน
อืม
มันต้องอย่างที่ผมพูดนะทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างที่มาพูดวันนี้ท่านสายหยุดก็ให้ข้อคิดดีๆ
อืม ครับ อืม
พวกเราท่านพูดก็ให้ข้อคิดเพื่อจะดำเนินไปสู่การแก้ไขปัญหา
อืม
ของบ้านเมือง
หาทางออกร่วมกัน
ต้องร่วมกันต้องช่วยกัน
ด้วยแนวคิดของทั้งสองท่านที่สะท้อนออกมานะครับ
จะพูด ใช่ต้องมาพูดถึง
ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับและนี่ก็คือมุมมองนะครับจากมาตรา7ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับส่วนที่ว่าจะเป็นทางออกหรือไม่เอาไปว่าวันนี้คืนนี้
ดีครับ
พลเอกสายหยุดทิ้งท้ายไว้ที่แบงค์20ทุกคนเคยใช้ผมเชื่อว่าผมก็ใช้แต่มันมีบางประโยคที่ผม
ก็เกิดใช้ แต่แบงก์เก่าแล้ว
และผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจไม่เคยพลิกอ่านคืนนี้ผมปิดท้ายด้วย แบงค์20แล้วน่าจะเป็นทางออกของประเทศได้หรือไม่ด้วยพระดำรัสของในหลวง
มี
อยู่ที่ท้ายแบงค์
ไหม เขาว่าไง
20 และเป็นพระดำรัสที่ผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยหยิบอ่าน
ไม่เคยเห็นอ่าน
วันนี้พลเอกสายหยุดหยิบมาและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีของคนไทย
นี่แหละบารมี
พระราชดำรัสของพระองค์นะครับมีพระราชดำรัสว่าถ้าคนไทยทุกคนถือว่าตนเป็นเจ้าของชาติบ้านเมืองและต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้วความทุกข์ยากของบ้านเมืองจะผ่านพ้นไปได้ น่าจะชัดเจนที่สุดถ้าคนไทย ช่วยกันทำบ้านเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคงไม่ต้องมานั่งเถียงกันด้วยเรื่องข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างแต่ทุกความคิดต่างเราจะคุยกันเพื่อหาทางออกเพราะนี่คือต่างคน
ชาติบ้านเมือง
ต่างคิดสวัสดีครับ
เพื่อชาติบ้านเมือง